เดี๋ยวไปยืนน้ำมีอยู่คน มันก็เท่เท่เท่เลย เอาข้าเดียวนั่นละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เซิน เหมาให้แล้วนะคะ 30 40นะคะ48ตะกร้าโอ้48 42ตะกร้า จำบ่ผิด <laughs> จำผิดพี่น้อง42ตะกร้านะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ แม่เสียเงิน
ในตะกร้าเดียวกันนี่คืออู้
ที่ อืม
คิดถึงยัง
โอ้ เนี่ย
แม่ยังอยู่ฝากกิน ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่แสงเงินนะคะ เหมาแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ อุ้ม ไลฟ์เมื่อก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ หลุดไปเลย เดี๋ยวในตะกร้าก่อนนะคะ เป็นกล้วยนะคะ แม่บอกว่าให้เก็บไว้นะคะ ให้ไปกินแต่มันแก้วไปก่อน กับ มันกล้วยเหลืออยู่นะคะ แต่ตัวนี้จัดไปก่อนเลยนะคะ ไปกินไปก่อน ขอบพระคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณแม่แสงเงินจ้า สองสาวนะคะ จังไหน เที่ยว
ขอบคุณค่ะเร็วจ้าเลย เดี๋ยว มาสวย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณ เดี๋ยวไป
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่แสงเงินนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
เจ้า บ่เหลือดอก เสาไฟแค่
จังนึงผมว่าจังนึง เอาอันนั้นมาหยอด ยันสูบข้างในกินข้างใน ไม่แก้นบ่อันนี้หรอวะ แม่นบ่ล่ะ
มา ไม่กินมันเป็นยังดอกมา ถอย
แง่ใส่อยู่เนาะ
เร็วเร็ว ดูอ่ะเขาอย่าง
ครับผม เดี๋ยวใส่ตะกร้านึงมา
เฮ้ย ไปยังอีกตะกร้า
เออ ใส่ตั้งหากแล้วเนาะ
นี่ ถอย
เขาอยู่
ถอย
ถอยออกไปก่อน
ถอย
เอา
ขอบคุณค่าก่อน
สองตะกร้าเลย
ค่ะ สวย ค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่แสงเงินนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ วันนี้ หมดแล้ว กล้วยก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ด้วยนะคะ แม่บอกว่าให้เก็บไว้นะคะ ให้กล้วยเก็บไว้ไว้กินวันหลัง ไม่ใครกินมันเจียวไปก่อน สองสาวนะคะ สาวอุ้มกับแม่ นะคะ กินด้วยกันนะคะ วันนี้ แซ่บบอ
เออ
<laughs>
กินสองกินสอง
กินท่านแม่บออุ้ม
ขอให้แม่แสงเงินจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับ คุณแม่
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
เรียนดูน้องนะครับ
แม่เหมาให้แล้ว คู่เฟดพี่น้องคู่เฟด เฟดน้อยเฟดใหญ่หนาคือกันเลยกลมหลิวเลย เฟดแม่ลูกนะคะ พี่กับน้อง หน้าตาเด็กน้อยกะสิเกียงเกียงแน่ มีอายุแน่กะสิ กระดำกระด้างเตะ <laughs> กะมีดังๆ อุ้มยังเด็กนะคะแต่บ่แน่เด้อนั่นแก้มเริ่มแดงแล้วกะสิคือแม่ละจังหน่อยกะสิออกแดงคือกัน จุดใกล้ตานะคะเริ่มแดงแล้ว
เลี้ยงเล่นหรอ
เสียบอสองสาว สาวหน่อยสาวใหญ่ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เมตตาสาวอุ้มกับแม่นะคะขอบคุณ คุณแม่แสงเงินเหมาให้นะคะ42ตะกร้า เมื่อเช้าโออันวางเว้นแม่ไข่กะไรได้8ตะกร้า แม่ก็เลยมาเหมาให้ขอบพระคุณนะคะ กล้วยก็เหลืออยู่นะคะ แม่ว่าไม่ให้กินหมดนะคะกล้วยเดี๋ยวเก็บไว้ให้อุ้มกินวันหลัง กับแม่วันหน้านะคะกับแม่
แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ อุ้ม แซ่บบ่ อุ้ม
มื้ออนก็สิได้ใส่ชุดทหาร
แซ่บบ่
ไปแถลงข่าว
นั่นได้ใส่ดอกงานเพิ่นแล้วก่อน
งานแล้วพู้นแล้วจังสิได้ใส่แถลงข่าวงานสร้าง
ไอ้แถลงข่าว
แถลงข่าวงานช้าง
ไม่ใช่
แถลงข่าวงานช้างต่อใส่ชุดทหารเด้อเพิ่นก็ยังบอกดิ
แม่นบ่ แม่นบ่
เพิ่นสิแถลงข่าวต่อ เพิ่นสิแถลงข่าวงานช้าง งานช้างก็เริ่มวันที่17นะคะเริ่มช้างเข้าเมือง อันที่22 23ก็ เป็นการแสดงนะคะ แสดงใหญ่นะคะเสาร์ ตรงกับเสาร์อาทิตย์บ่ พรุ่งนี้นะคะ ท่านใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะพรุ่งนี้ ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายสาม ช้างจะรวมตัวนะคะ เยอะมากเหมือนวันนี้นะคะ หลายแห่งเป็นภาพประทับใจนะคะ ภาพ สร้างหลาย กว่า200เชือกนะคะ ไปร่วมไว้อาลัย กินท่านแม่บ่ล่ะ กินเร็วๆกินเร็วๆสิบ่ท่านแม่ผุนยกเอายกเอา คู่แฝดค่ะ คู่แฝด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไปสิเก็บมัน ไปเก็บตะกร้า นะ เก็บจะมาเอาเนี่ย เก็บ
แม่นบ่ล่ะงั้นมันก็ญาติข่อยอีกเนาะ
เก็บ
บ่อยากเอา
เก็บ บน บนมาเอา ดู ดู
โอ้ย
โอ้ยกะมาเอาเพียงเป็นหยัง
เจ้าจะบ่รู้เจ้านั่น <laughs> เอาไว้นั่นล่ะปล่อยไว้นั่นล่ะเดี๋ยวข่อยไปเอาเอง
บน เก็บ เก็บบน
ข่อยก็ย่านเนาะว่าหันก็กระชากข่อย
แต่คือว่าเอาว่าหัน
ในข่อยข่อยก็ย่าน
บน เอาอ่ะ
มา โอ้ยบ่ดอก เอาไปไว้นั่นล่ะข่อยบ่กล้าเนาะข่อยย่านเจ้าบ่ย่านก็แล้วแต่เจ้าแล้วข่อยย่าน
เอากลางนี่ละ
ข่อยเห็นมันเฮ็ดใส่ข่อยแล้วข่อย
กลางมาเอาอ่ะ ย่างไปใส่อีก โอ้ย ยาก ไหน
โอ้ย
ดึงเอาไปยังจะใส่ไปนั่น
เออ เจ้าบ่เห็นน้ำข่อยเจ้าบ่ฮู้ดอก
กราบขอบพระคุณคุณแม่แสงเงินนะครับขอให้แม่จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับ
ไปยังจะไม่เหี่ยวที่นี่โอ้ย เบิ่ง เหี่ยวแตกจากๆเลยพี่น้องเอ้ยลูกสาว ก็ขอบพระคุณแม่แสงเงินนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำค่ะ บรรยากาศ มาจาก ซ้อมนะคะ ซ้อม ไว้อาลัยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจริงนะคะ มื้อนี้ไปซ้อมมา ช้างเยอะมากเลยนะคะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อ ช้างเยอะนะคะ มารวม ประมาณ 200 กว่าเชือกนะคะ ช้าง ผู้ใดอยู่ไกลๆอยากมาเที่ยวนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ พรุ่งนี้ ประมาณบ่ายโมง บ่ายประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 พุ่นละค่ะ แดดอ่อนๆ แม่ฟ้าใสอาบน้ำแล้วก็จะไปเดินนะคะ ค่ะแม่ฟ้าใสไปอาบน้ำนะคะพ่ออู๊ดพาไปอาบน้ำแล้วก็จะไปเดินออกกำลังกายนะคะ คุณนายฟ้าใส โอ้ยคัน คันเด้ เดี๋ยวแม่ค่ายจะได้ขออนุญาตออกจากไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำความสะอาดอันตรงที่แม่ฟ้าใสผูกนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ